ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตเกมกันอีกแล้วนะ วันนี้เปลี่ยนแนวมาเป็นเกม พี ซี บ้างนะครับ ก็ช่วงนี้เกม พี ซี ก็ ก็ยังนิยมอยู่นะ นิยมเยอะเล่นเยอะพอสมควรพอสมควรเลย มีแต่เมื่อกี้หลายเกมเลยนะ มีอะไรนะ พับจี นะครับ จี ที เอ V จี ที เอ ห้า นะครับ Fortnite โอ้ยมีเยอะเลยนะเกมที่เล่น บน พี ซี นะครับ มีเยอะเลยนะ นะครับ เดี๋ยวนี้เกม พี ซี ยุคใหม่ที่เป็นออนไลน์อ่ะเขาเขาก็พัฒนามาเป็นแบบ ต้องโหลดผ่านออนไลน์มาลงนะครับ บางเกมก็ฟรี บางเกมก็เสียตังค์นะครับ ก็ ก็นี่ได้มาลองเล่น ศึกษา จี ที เอ ห้า ดูออนไลน์นะ จี ที เอ ไฟว์ ออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่อลังการมาก ดูขนาด ขนาดของมันเนี่ย โอ้โห ร้อยกิกอะ <laughs> นะครับ ก็เลยก็ได้ลองได้ลองเล่นได้ลองโหลดในเครื่องโน้ตบุ๊ก Acer แรม สี่ นะ จอ การ์ดจอ สองกิก แรม สี่กิก นะครับ ฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อย ไม่ขึ้นครับ <laughs> โอ้ ไม่ไหวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊กธรรมดา สี่ห้าพัน เล่นไม่ได้ครับ ต้องขยับงบขึ้นไป เจ็ดแปดพัน นะครับ พวกแรมแปด อะไรแรมแปด นะครับ คือ minimum เลยตัวเนี้ยแรมแปดละสำหรับ จี ที เอ ถ้าใครจะเล่นนะนะ แรมแปด แล้วบางคน stream ด้วยนะ ต้องมีกล้อง มีไมค์ มี อ่า ตัวอัดวิดีโออะไรอีกนะ โอ้โห อันนี้ต้องแรมโดดเลยนะ สิบหก เป็น พี ซี อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กแรม สิบหก นี่น่าจะ ทะลุ สี่ห้าหมื่นนะ สามสี่หมื่นนะ สองหมื่นกว่าอะไรเงี้ยนะ พวก Acer Predator อะไรเงี้ยนะ ต้องแรงหน่อยนะ เพราะว่าแล้ว stream เกม คน stream เกมส่วนใหญ่ก็ โอ้โห แต่ไม่ได้ stream เกมเดียวด้วยนะ มีเกมอื่นอีกนะ โอ้โห นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ แล้ว ใช้ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก็ไม่ได้นะ ต้องใช้ เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี ก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์ที่แบบ high speed high speed หน่อย มันก็จะทำให้ เอ่อ การ cast เกมเล่นเกมเนี่ย เกมมันดูลื่นไหลมากขึ้นนะ นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยที่ผมเอามาใช้ใน คลิปนี้นะ จะเป็น เอช พี ProBook หกสี่ห้า นะครับ นะครับ ซี พี ยู เอ แปด แล้วก็ แรม แปด กิก การ์ดจอ สอง กิก นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูนี่ ดูสเปค ดูหน้าตากัน นะครับ ก็อยู่ในงบนี่แหละ หกเจ็ดพัน แต่เป็นต่ำสุดแล้วนะที่เล่นได้เนี่ยนะครับ อย่าซื้อต่ำกว่านี้นะครับ แรมแปด ต่ำสุดแล้ว นะครับ แรมสี่โหลดไม่ขึ้นครับ นะ ซื้อแรมแปดเท่านั้นนะครับ อันนี้ เจ็ดแปดพันนะครับ อย่างต่ำสุดแล้วนะ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือต้องหมื่นกว่าเลยนะ Predator นะ เมื่อก่อน Predator ไม่แพงนะ เดี๋ยวนี้ Predator โอ้โห ราคาหมื่นกว่าหมดเลย เมื่อก่อนยังพอหาได้นะ หมื่นต้นๆอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ ไม่มี นะ แล้วแรมต้องอัดสิบหกด้วยนะ แล้วแล้วสำหรับหลายๆเกม ทำ cast ทำวิดีโอ ตัดต่อ live stream อะไรเงี้ยนะ นะครับ มันเป็นอาชีพของเด็กยุคใหม่ นะ ผมก็ลองเล่นดู <laughs> ไม่รู้จะไปถึงไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคที่พร้อมที่ผมใช้นะครับ เป็นแรมแปด ฮาร์ดดิสก์ห้าร้อย แรมการ์ดจอ Windows สิบ นะ รู้สึกที่ผมใช้การ์ด การ์ดจอ สิบสี่ นิ้วนะ เอามาลองเล่นดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าคนดูเยอะๆ เดี๋ยวจะลองอัพมาเป็นพวก อ่า พวก Core ไอ เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้มันเป็น เอ แปด เอ แปด ก็น่าจะอยู่ประมาณ Core ไอ สาม นะครับ แต่แรมมันได้ไง แรมแปดกิก แรมต้องมินิมัมแปดเลยนะ สำหรับคนที่จะเล่น จี ที เอ ออนไลน์นะ นะครับ ก็คลำๆมาเรื่อยๆนะ <laughs> นะครับ ก็ซื้อสั่งซื้อ Lazada Account ใน Lazada มา อีเมล เอ่อ Account ใน Lazada มา แล้วก็ Account ใน Lazada ก็หลักร้อยเขาไม่กี่ร้อยนะครับ สำหรับที่เล่น จี ที เอ ได้นะ แล้วก็โน้ตบุ๊กตัวหนึ่งก็ เจ็ดแปดพัน นะครับ นะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตก็ใช้ High Speed นะ High Speed ไม่รู้เท่าไหร่ สามร้อย หรือเท่าไหร่เนี่ย นะ ไม่รู้ speed เท่าไหร่นะ สามร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้แหละนะครับ นะครับ ก็เล่นไล่ไหลลื่นดี แล้วก็โหลดเกมก็เร็วดีนะ ยังไม่ได้ลองเน็ตมือถือเลยนะ <laughs> ไม่กล้าลอง เดี๋ยวจะไปลองที่ออฟฟิศดูนะครับ นะครับ พอเตรียมโน้ตบุ๊กเตรียมอะไรเรียบร้อยนะ ก็โหลด โหลด Epic Game นะครับ มาลง แล้วก็ถ้าเราซื้อ Account จี ที เอ มานะครับ ออนไลน์มาเนี่ย เขาก็จะให้เป็น เอ่อ username กับ password มานะครับ เราก็มากรอกใส่ตามปกตินะครับ อีเมลเราก็ต้องล็อกอินด้วย เพราะว่า เอ่อ ตอนที่เราใช้ Epic Game เนี่ย มันจะมีให้ยืนยันด้วยนะ นะครับ ก็ต้องใช้ด้วยนะครับ แล้วมันก็จะมีพวกอะไรอ่ะ ให้โหลดอะไรโปรแกรมอื่นๆอีกนะ นอกจาก Epic Game จะมี Rockstar ด้วยนะ Rockstar ก็เป็น Rockstar ก็เป็นโปรแกรมโหลดเกมคล้ายๆ Epic Game นี่แหละ Rockstar ใหญ่ๆกว่านะ Epic Game ในตัวเล็กกว่า นะครับ ตัวตัว ตัวรองนะ Rockstar น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้าง นิยมกว่านะครับ นั่นแหละพอเราได้มาเราก็มาลงใน โน้ตบุ๊กเรานะครับ แล้วก็ใส่ username password ที่เราซื้อมาจาก Lazada หรือ Shopee นะครับ พอซื้อพอล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีโชว์รายชื่อเกมที่มาแบบเออที่น่าสนใจเกมไหนกี่บาทเกมไหน เนี่ย ใน Store เนี่ยนะครับก็จะมีโชว์ให้ดูว่าเกม ไหนฟรีเกมไหนคิดตังเสียตังอะไรเงี้ยนะเกมไหนทดลองฟรีอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนใน Play Store แหละคอนเซปต์เดียวกัน นะ เนี่ยคอนเซปต์เดียวกันเห็นไหม Grand Theft ก็ สามยี่สิบเก้าเหรียญสามสิบเหรียญอ่ะสามสิบเหรียญกี่บาทอ่ะ สามสิบเหรียญเก้าร้อยนะครับ รู้สึกว่าเขารุ่นใหม่มันจะได้ ได้เยอะนะได้พวก ได้ตังค์ได้อะไรด้วยนะ เนี่ยเกมก็จะมีหลายเกมนะ นี่มี Genshin นะครับก็มีคน cast พอสมควรนะพวกนี้ นะครับ นะครับก็พอโหลด Epic Game อะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับพอเราก็ต้องเราต้องติดตั้ง มาที่ Library เนี่ยนะแล้วก็กดติดตั้งเกม นะครับกดที่เนี่ยปั๊บให้มันดาวน์โหลดเกมมาลงเครื่องเรานะครับ เนี่ยอย่าง Grand Theft จี ที เอ นี่ร้อยกิก นะ <laughs> ครับ Rocket League เท่าไหร่วะเกมฟรีสิบห้า สิบหกกิก Fortnite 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 สี่สิบกิก นะครับ ฮาร์ดดิสก์ผมห้า ห้าร้อยเองเนี่ย <laughs> มีเต็มมีเต็มนะครับอ่ะลองเลยเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็เขาจะโหลดอัปเดตพวกไอ้ gaming ของตัว พวกโปรแกรม gaming ของตัว Windows ด้วยนะแล้วก็โหลดเสร็จอัปเดตเสร็จแล้วก็ reboot เครื่องตามปกตินะครับ นะครับแล้วลองเข้าไปเล่นดู เมื่อโหลดเสร็จแล้ว setup เสร็จแล้วก็เข้าไปเล่นดูนะครับ เนี่ยมันก็จะล็อกอินเข้า Rockstar Game Service นะครับ มันจะมีติดติดตั้งด้วยนะ ตัวติดตั้งเนี่ยมันจะมี Rockstar Game Service ติดตั้งด้วยนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนมันนะ ต้องลงทะเบียนอีเมลอีกอันหนึ่งด้วยนะ แล้วก็ รอรับ ลิงก์ Activate ที่อีเมลเรานะครับ ด้วยนะครับ เหมือนขั้นตอนจะเยอะนิดนึง นะครับพอเสร็จแล้วก็จะขึ้นเกมขึ้นมานะ มันก็จะมี เล่นตาม Story Mode กับออนไลน์นะครับ ซึ่งผมก็ลองเล่นมาบ้างแล้วนะ มันก็โอเคนะ นะครับ แล้วก็แต่ว่า อันนี้คือตัวล่าสุดเลยที่โหลดณวันที่ลงคลิปเลยนะเนี่ยครับตัวนี้ตัวตัวล่าสุดเลยนะครับ นะครับเราจะเป็นโลโก้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ครับก็มีเล่นทั้ง Story Mode และออนไลน์นะครับ นะครับ บางคนก็อาจจะชอบแนวเต็มจอนะ หรือบางครั้งเราเล่นเล่นเกมไปมันก็จะสวิตช์เป็นเต็มจอให้นะครับ อันนี้ผมผมทำเป็น แปดร้อยคูณหกร้อย นะ เพื่อที่จะแบบเอาไว้ โชว์ในคลิปเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับ ก็ เออรู้สึกว่าตอนลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะจะเขาจะบังคับให้เล่น Story Mode ประมาณ quest สอง quest เออประมาณแบบ quest สอง quest นี่แหละสาม quest ประมาณเนี้ยนะครับ มี quest ปล้นแบงค์ quest แข่งรถนะครับ คุณก็เล่นตาม story ไปสัก สองสาม อัน นะครับพอเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ก็คุณก็สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ ซึ่งก็ ผมก็ยังไม่ได้เชี่ยวมากนะ <laughs> แต่ก็คืออธิบายพยายามอธิบายในส่วนของที่เป็นการเริ่มต้นนะครับ ว่าเตรียมฮาร์ดแวร์ยังไง เตรียมซอฟต์เตรียมสมัคร Account ยังไงนะครับ ก็เป็นคลิปแรกนะยังไง เดี๋ยวมีอัปเดตจะลงคลิปให้ดูกันต่อไปนะ นะครับ